ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
ไปเที่ยวไหนลูก โอ้ย สวัสดีครับก่อนพี่บ๊อบ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ พบกับ
ช่องน้องจูเนียร์ Family นะครับ
วันนี้พี่บ๊อบจะพาน้องไปไหน
ไปเล่น
โอ้ ไปเล่น โอ้ พี่บ๊อบจะพาน้องไปเล่นค่ะแม่แม่ควานมือหนึ่ง อันนู้นควานมือสอง นู่นควานมือสองยืนอยู่นู่นยืนเฝ้าฟุตบอล พี่บ๊อบมานะไม่สน ไม่สนใจพ่อเลย พี่บ๊อบมีอะไรมาเปน้อง โอ้ย พี่บ๊อบ พี่บ๊อบเราไปเล่นตรงนู้นกันไหมพี่บ๊อบ ดูค่ะแม่ดู พี่บ๊อบมีขนมเด้เนาะ พี่บ๊อบใครจะโอ๊ย ใครจะรู้ใจจูเท่าพี่บ๊อบ หมดขนมก็เทพี่บ๊อบลง นี่ดูใครแม่ โอ้ยโอ้ย พี่ปุ้ย ปุ้ยบอกว่ากินด้วยหน่อยบ๊อบ เห็นไหมขนมเริ่มหมด ไปลูกไป พาพี่บ๊อบเดินเล่นเด้อ พาพี่บ๊อบไปเที่ยวเด้อ โอ้ย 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 อันนี้ทดสอบ เฮ้ย ทดสอบพี่บ๊อบไง ว่าพี่บ๊อบจะเหนียวเหมือนตุ๊กแกไหม เพราะว่า พี่บ๊อบต่อไปพี่บ๊อบจะต้องดูแลช้าง จะต้องขี่ช้างให้ อ่า อะไรนะคะแม่แม่ให้นิ่งที่สุดนะ เหนียวที่สุดอยู่บนหลังช้าง ห้ามล่วง จูกำลังทดสอบพี่บ๊อบอยู่ พี่บ๊อบ ถ้าพี่บ๊อบล่วงพี่บ๊อบ พี่บ๊อบจะเป็นควานไม่ได้นะพี่บ๊อบ จะต้องเหนียวค่ะแม่แม่ห้ามล่วง ไหนพาพี่ไป พาพี่ไปทางไหนทีนี้ ฮะ พาพี่ไปที่ไหน ดูค่ะแม่ทางพี่ปุ้ย โอ้ย โอ้ย เหนียวเหนียวไว้พี่บ๊อบ ห้าวว่าสิว่าอย่างสีด้วย ว่าอย่างสีด้วยว่าซะ ห้าวว่าสีแปลว่านิ่ง อยู่ อยู่นิ่งนิ่ง โอ้ย ขนมหมดก็เทพี่บ๊อบลงแค่นั้นแหละ เนาะจูเนาะ ยากอะไร ขนมหมดก็เทพี่บ๊อบลง ไหนพาพี่บ๊อบไปไหน พี่บ๊อบเหนียวเหนียวนะพี่บ๊อบห้ามล่วง
ส่งให้อองลอง
ห้ามล่วง
ส่งให้อองลอง
ห้าว
ดู
เหนื่อยคนห้าวเลยห้าวด้วยพูดอย่างนี้ เออห้าว
บ๊อบเองเดี๋ยวไม่ต้องเอา
บ๊อบเองว่าอย่างนี้
บ๊อบเอง เองมารู้
เออ จะได้รู้ภาษาช้างนะคะ แม่ศัพท์ ศัพท์ที่เราต้องใช้กับช้าง พี่บ๊อบก็ห้าวอ่ะห้าวว่าอย่างนี้
จับพี่บ๊อบขึ้นละ
จับพี่บ๊อบพี่บ๊อบพ่อพี่บ๊อบไม่เหนียวเลย
จับพี่บ๊อบขึ้นไหม
โอ้ยพี่บ๊อบ พี่บ๊อบไม่เหนียวเลยพี่บ๊อบจะต้องอยู่บนหลังช้างให้มันเหนียวกว่านี้นะ ถ้าล่วงนี้จับช้างตกมันล่วงลงมานี้ไม่ได้เลยนะ โอ้ย ไปไหนเนาะคนสวย อันนี้พี่ปุ้ยไปไหน ไปอย่างปุ้ย หื
ดู
อะไร อะไรของพี่ปุ้ย
จูเนียร์
อันนี้ก็ประกบน้องไม่ห่างเลยพี่ปุ้ย
ดูไปทำให้ลูก
ประกบน้องไม่ห่างเลย
นี่ค่ะ
<laughs> น้องจูเนาะ เดินไปไหนคนเดียวก็ไม่ได้พี่เลี้ยงตามติด โอ้พี่บ๊อบพี่บ๊อบไปเที่ยวกันปะไปเที่ยวไหน ไปเชเว่นเหรอพี่บ๊อบ พี่บ๊อบไปเชเว่นเหรอ เดี๋ยวพี่บ๊อบจะพาขี่หลังไปเซเว่น หนูค่ะแม่แม่พี่บ๊อบเขา อันนี้พี่ปุ้ย ปุ้ยก็ตามติดค่ะไม่ห่างเลย พาพี่บ๊อบไปไหนเนาะ มาจากไหนเนี่ย สุดหล่อมาจากไหน ฮะ
กิ๊กกิ๊ก
ต้นหนาวเขาอยากให้พี่บ๊อบขี่เขาด้วยนะแม่แม่ดู พี่บ๊อบพี่บ๊อบขี่นาวด้วย
อย่าไปกินกับพี่
พี่บ๊อบขี่นาวด้วย
อย่าไปครับ
โอ้อยากให้พี่บ๊อบขี่เขาด้วยอ่า
เร็ว เดี๋ยวไป
เออ สลับกันขี่ค่ะแม่แม่ จะไปนั่งพี่จูคนเดียวไม่ได้นะเขางอน เขาอยากให้พี่บ๊อบขี่เขาด้วยพี่บ๊อบพี่บ๊อบขี่ช้างพายมันเท่นะพี่บ๊อบ เนาะต่อไปพี่บ๊อบ พี่ต้นหนาวหมูหนาวจะงายาวสามเมตรพี่บ๊อบขี่หนาวแหละหล่อที่สุดเลย
มาเร็ว
เขาอยากให้พี่บ๊อบขี่เขาแม่แม่ไม่ใช่อะไรนะนุ้ <laughs> แย่งพี่บ๊อบกันแล้วทีนี้
เด็ด
พี่บ๊อบ พี่บ๊อบพี่บ๊อบขี่ต้นหนาวพ่อ พ่อพี่บ๊อบขี่ต้นหนาว
โอ้ย
โอ้ยพี่บ๊อบไม่ขี่จูพ่อ
เป็นไงดัน
พ่อพี่บ๊อบไม่ขี่จู งอแงแล้วค่ะแม่
ถ้าป้ากินก็ได้ตัวสันนี้
โอ้ยเขาแย่งพี่บ๊อบกัน
ให้ป้ากินดาว ให้ป้ากินน้องนี้เนาะ
พ่อเขาไปฟ้องพ่อเขานั่นน่ะให้ต้นหนาวให้พี่บ๊อบนั่งด้วยสลับกันลูก เดี๋ยวพี่บ๊อบเดี๋ยวพี่บ๊อบนั่งต้นหนาวเสร็จพี่บ๊อบก็มานั่งพี่จูคนละรอบ แย่งกันพี่บ๊อบแล้วเด้อทีนี้ พาช้างไปไหนเนาะ เจอวันนี้เลย พ่อ มานี่เร็วหมู หน้างอแล้วพ่อ พ่อ ลูกสาวเจ้าหน้างอแล้วเด้อ หน้างอแล้วเด้อแม่แม่พี่บ๊อบไม่ขี่หลังเขาไปขี่หลังต้นหนาวดู หนูงอนแล้วนะ หนูเดินไปหาพี่บี้ดีกว่า พี่บี้ พี่บี้ขี่หลังจูเป้า ไปหาพี่บี้ค่ะ แม่ดู อุ้ยอุ้ยอุ้ยงอนอะไรก็ไม่รู้ นู่น อุ้ยงอนค่ะแม่ดู ไปหาพี่บี้ ไปเล่นบอลกับพี่บี้ แม่แม่ดูแม่แม่ไปฟ้องพี่ พี่บี้ พี่บี้ขี่หลังจูแล้ว ขี่หลังจูหน่อย อ่ะฮึบเลยโดดเลย พี่อ้วน พี่อ้วนขี่ได้ไหมอ่ะพี่บี้ขี่เร็ว ลงไปนู่นแล้ว อ่ะฮึบเร็วขึ้นเลย โดดเลย โดดเลย โดดเร็วเอาฮึบเร็ว ฮึบเลย เออ เขาจะไปให้พี่บี้ขี่ พี่บี้ พี่บี้ขี่ไม่ถนัด เขางอนค่ะแม่ อันนี้ก็เดินโชว์ เดินโชว์ไม่หยุดเลยนะ เดินโชว์ไม่หยุดเลยนะ
นั่งลงเร็วนั่งลงสวย
โอ้ย
นั่งลง
โอเค เอามาขี่
มาต่อ
มาขี่จู พี่บ๊อบมาขี่จูหน่อย โอ้ย งอนค่ะแม่แม่อ่ะให้เขาขี่หน่อยพ่อ ให้เขาขี่หน่อย เขาอยากให้พี่บ๊อบขี่หลัง ดูสิ ดูสิ
แท็กซี่หนีไปแล้ว
ดูสิ พ่อ พี่บ๊อบ โอ้ย พี่บ๊อบของจู งอนให้พี่บ๊อบค่ะแม่ดูหน้าบูด โอ้ย พี่บ๊อบไม่ขี่จูเลย
ไปเลยไปเลย
พี่บ๊อบไม่รักจูเหรอ นู่น พี่ชายเขาจูมาแล้วค่ะแม่ไปโอกันก่อน ไปโอกันก่อน
จูเนียร์ตรงนี้ลงมา
งอนแล้ว งอนแล้วเด้อ นู่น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 ไปแล้วค่ะแม่ งอนให้พี่บ๊อบ งอนให้พี่บ๊อบไปแล้วเด้อ นู่น นู่นนู่น เดินป๊อดแป๊ดป๊อดแป๊ดไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว จับหูจับหูน้องมาด้วย เยอะเยอะกลับบ้านกันเถอะลูก นั่งลงก่อนนั่งลงบอกน้องนั่งลงพี่บ๊อบ นั่งลงก่อน